สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องไทสารคามพาเพลิน แฟนคลับ FC พ่อเอ๊ะนะครับ วันนี้จะมาดูความเคลื่อนไหวของพ่อเอ๊ะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน พ่อเอ๊ะนะครับก็ได้โพสต์ทักทายแฟนคลับ FC อรุณสวัสดิ์เช้าวันหยุดครับ พี่น้องที่รักทุกคนด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ดูแล้วพ่อเอ๊ะคงไม่เป็นอะไรมากนะครับ ก็คงจะมีความสุขนะครับที่แฟนคลับ FC พ่อเอ๊ะก็คงได้อ่านคอมเมนต์นะครับต่างๆที่แฟนคลับ FC คอยให้กำลังใจพ่ออยู่ตลอดนะครับ ส่วนพระเอกนนท์นะครับชัยนันท์ก็โพสต์นะครับและแท็กถึงพ่อเอ๊ะนะครับ บอกว่าศูนย์ไหอีพอว่าออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้านกับบ่อยู่ซื่อๆหาแนวเฮ็ดจนได้เข้าโรงพยาบาลอีก ลูกเข้าใจอีพอหัวใจวัยรุ่นเนาะพร้อมกับอีโมจิหัวเราะนะครับ ขอให้พ่อหายเร็วนะครับ ฮักส่ำพ่อและห่วงที่สุดมีอะไรให้ลูกไปช่วยโทรบอกลูกเด้อครับ นี่แหละนะครับคือลูกชายอีกหนึ่งคนนะครับ พระเอกนนท์ชัยนันท์ทำให้พระเอกแมนจักรพันธ์นะครับได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับในโพสต์นี้ บอกว่าไปตีดากปะเฮ้า ไม่เลี้ยวอยู่ใสวะ นี่แหละนะครับแม่ก็พระเอกแมนนะครับก็โพสต์ตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ ที่เป็นห่วงพ่อนะครับ ก็อีกเป็นหนึ่งคนอีกหนึ่งลูกชายนะครับที่เป็นห่วงพ่อเอ๊ะโดยตลอดนะครับ ส่วนพ่อเอ๊ะก็ตอบกลับนะครับด้วยรูปที่แฟนคลับ FC เห็นอยู่นี่แหละนะครับแหม่ยกมือปิดหน้าปิดตา ยังไงยังไงนะครับ ทุกคนก็ให้กำลังใจพ่อเอ๊ะเหมือนเดิม หลังจากที่พ่อเอ๊ะนะครับโพสต์วันนี้นะครับ ทักทายแฟนคลับ FC แฟนคลับ FC ที่ติดตามพ่อเอ๊ะอยู่ติดตามระเบียบวาทศิลป์นะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจเยอะมากๆนะครับ ทั้งตัวแอดมินด้วย ส่งกำลังใจไปถึงพ่อเอ๊ะขอให้หายเร็วๆนะครับ ดีวันดีคืน กลับมาเป็นพ่อนะครับที่สร้างความสุขสร้างความหัวเราะนะครับ สร้างคอนเทนต์ในการไลฟ์สดกลุ่มปิดให้แฟนคลับ FC นะครับได้ชมได้ดูนะครับ เชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนพ่อเอ๊ะไปด้วยกันทุกคนนะครับ หากมีความคืบหน้านะครับแอดมินจะรีบนะครับนำมาฝากแฟนคลับ FC ช่องไทสารคามพาเพลินนะครับ หลายท่านอาจจะไม่มีเวลานะครับในการ ติดตามพ่อเอ๊ะโดยตรงนะครับ อาจจะทำงาน ว่างๆก็ถึงจะได้แวะมาดู มาติดตามข่าวสารนะครับ ก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์นะครับ ให้กำลังใจแอดมิน หรือว่าพูดคุยทักทายกันใต้คลิปได้เพื่อที่จะส่งกำลังแรงใจให้กับพ่อเอ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ